สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ตำนานโหราศาสตร์ ชาวเมโสโปเตเมีย แตกต่างจากชนชาติอื่น ก็คือ พวกเขาเริ่มสังเกตการท้องฟ้าด้วยตาเปล่า เพื่อที่จะหารูปแบบบนฟากฟ้าที่ปรากฏแตกต่างกันออกไป และอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ หลักฐานทางดาราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักกันในเมโสโปเตเมีย จะอยู่ในยุคของบาบิโลเนียน เราไม่รู้ว่าชาวซูเมเรียนเคยศึกษาดาราศาสตร์มาก่อนหรือไม่ แต่มันก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคยศึกษามาจริงๆในยุคสมัยของอัคคาเดียนประมาณ 2,300 ปีก่อนคริสตกาล และนี่ก็เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่ค้นพบในดินแดนแห่งนั้น ถ้าดาวศุกร์ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออก และฝาแฝดคู่ใหญ่กับคู่เล็กมาล้อมรอบตัวเธอทั้งสี่ดวง แล้วหล่อนจะรู้สึกถึงความเศร้าโศก ต่อมาพระราชาชาวอีแลมจะล้มป่วยลงและไม่มีทางฟื้นขึ้นมาอีก ชาวอีแลมเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในทิศตะวันออกของดินแดนเมโสโปเตเมียในสมัยนั้น แต่ในข้อมูลที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ส่วนใหญ่ จะอยู่ในรัชสมัยของพระเจ้าแอมมิซาดูกา ซึ่งประกอบไปด้วยการสังเกตลักษณะของดาวศุกร์ผนวกเข้ากับคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในอดีต ชาวเมโสโปเตเมียได้บันทึกลักษณะของดาวศุกร์แบบไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของดาว พวกเขาเชื่อว่า ดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์มีความสัมพันธ์ต่อกัน อย่างในข้อเท็จจริงที่ว่า ดาวเหล่านี้คือพระเจ้า เทพเจ้าวีนัสเป็นหนึ่งในเทพที่มีความสำคัญต่อชาวเมโสโปเตเมียเป็นอย่างมาก ในขณะที่ชาวโบราณคนอื่นๆก็มีความคิดที่คล้ายๆกันด้วย ชาวอียิปต์ต่างก็รู้จักกลุ่มดาวโอเรียนกับโอซิริสเป็นอย่างดี แต่โอซิริสเป็นเทพเจ้าแห่งความตายที่ปกครองอยู่ใต้โลก ดูเหมือนว่าชาวเมโสโปเตเมียจะมีความเชื่อว่า ดวงดาวและดาวเคราะห์ต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ในตอนนี้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กว่าหลายศตวรรษมาแล้วที่ชาวบาบิโลเนียนได้สังเกตการบันทึกปรากฏการณ์ต่างๆของดาว โดยเฉพาะการโคจรที่กลับมาสู่ที่เดิมอีกครั้งหนึ่งของดาวเคราะห์ต่างๆ พวกเขายังสามารถกะประมาณตำแหน่งของดวงดาวที่จะโคจรต่อไปได้ในอนาคตได้อย่างแม่นยำ จากบันทึกของปโตเลมีก็เคยกล่าวถึงตำแหน่งและการโคจรของดวงดาวไว้เช่นกัน ซึ่งบันทึกฉบับนี้ถูกเก็บรักษามาตั้งแต่ 747 ปีก่อนคริสตกาล จนถึงยุคของกรีก ภายหลังที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเข้ามาครอบครองดินแดนเมโสโปเตเมียแล้ว เป็นคำถามที่น่าสนใจ ที่มีข้อถกเถียงว่า จักรราศีชนิดใดที่ชาวเมโสโปเตเมียใช้ในการทำนาย ซึ่งจากหลักฐานในยุคแรกๆจะเห็นว่า พวกเขาบันทึกตำแหน่งของดาวเคราะห์จากระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์ที่เราสนใจกับตำแหน่งของดาวฤกษ์ 19 องศาจากพระจันทร์จนถึงกลุ่มดาวลูกไก่ 17 องศาจากกลุ่มดาวลูกไก่จนถึงกลุ่มดาวคันไถ 14 องศาจากกลุ่มดาวคันไถจนถึงกลุ่มดาวซิริอุส นี่เป็นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับการสังเกตดาวฤกษ์ที่ไม่มีจักรราศีเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ตำแหน่งของวงกลมที่ได้รับการแบ่งออกเป็นส่วนๆซึ่งเป็นเรื่องปกติที่จักรราศีจะมีการระบุตำแหน่งที่คงตัว อย่างที่สัญลักษณ์ 12 แบบที่นำมาบรรจุลงใน 12 ราศีและหมู่ดาวฤกษ์ทั้ง 27 หมู่ของระบบจักรราศีแบบฮินดู แต่การสังเกตการทั้งหมดนี้จะเหมือนกับแบบที่ใช้ดาวในการระบุตำแหน่งของมัน พัฒนาการของโหราศาสตร์จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงใหญ่ๆ ในช่วงแรกจะประกอบไปด้วยเหตุการณ์สำคัญ ที่อ้างอิงถึงประวัติศาสตร์ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ในช่วงที่ 2 จะมีจักรราศีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างสัญลักษณ์ที่มีช่อง 30 องศาอยู่ 12 ช่องแต่กลับไม่ปรากฏหลักฐานการพยากรณ์ในช่วงนี้เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การโคจรที่ผ่านราศีละประมาณ 1 ปีของดาวพฤหัส และนี่ก็เป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากชาวจีน ที่ว่าชาวจีนได้มีการกำหนดปีในแต่ละปีเป็นปีนักษัตรต่างๆทั้ง 12 นักษัตร แล้วนำมาใช้พยากรณ์เหตุการณ์ประจำปีได้ แต่มันก็ยังไม่มีหลักการที่แน่นอนอยู่ดี โหราศาสตร์การพยากรณ์ในยุคแรกๆจะมาจากรัชสมัยของพระเจ้าฟาโรห์ อียิปต์ให้กำเนิดโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์ และพวกเขา ยังมีความคิดที่คล้ายๆกับชาวบาบิโลนอีกด้วย ชาวอียิปต์ในสมัยพระเจ้าฟาโรห์นั้น มีความสนใจดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก นี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่สามารถบอกอะไรๆได้อีกหลายอย่าง แต่มันเป็นดาราศาสตร์ในระบบที่นำเอาดาวฤกษ์มาใช้ในการพยากรณ์มากกว่าดาวเคราะห์ซะอีก ชาวอียิปต์มีความเชี่ยวชาญในการจัดวางสิ่งก่อสร้างเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นนครวัด พีระมิด และสิ่งก่อสร้างทุกๆอย่าง จะมีความสัมพันธ์กับดวงดาวบนฟากฟ้าทั้งหมด ความสามารถในการสำรวจและจัดวางสิ่งก่อสร้างให้มีตำแหน่งตรงกับดาวนั้น นับว่ามีความแม่นยำจนน่าทึ่งทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีทฤษฎีดวงดาวหรือหลักการคำนวณอะไรเลย ชาวเมโสโปเตเมีย ได้รับทฤษฎีระบบเลขฐาน 60 มาจากชาวสุเมเรียน และมีการคำนวณที่ดูยุ่งยากซับซ้อนกว่าคนโบราณในชาติอื่นๆ โดยสิ้นเชิง ชาวบาบิโลนมีความรู้ในเรื่องการนับเลข การบวกเลข และประดิษฐ์สิ่งต่างๆ สำหรับนำมาใช้ในการคำนวณ เช่น ตารางสูตรคูณ และการใช้เลขฐาน 10 พวกเขาเป็นประชากรรุ่นแรกๆของโลก ที่รู้ว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์อีก 5 ดวง มีความแตกต่างไปจากดวงดาวอื่นๆ และยังสังเกตเห็นว่า ดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ขึ้นและเล็กลงในทุกๆเดือน และใช้ช่วงเวลานี้บ่งบอกเวลาในแต่ละวัน โดยกำหนดให้ 1 เดือนมี 28 วัน คือมี 4 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 7 วัน โดยตั้งชื่อวันตามชื่อพระอาทิตย์ พระจันทร์ และชื่อดาวเคราะห์อีก 5 ดวง แต่ชาวอียิปต์กลับไม่ใช้การคำนวณกับตำแหน่งของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเลย เพราะพวกเขามีความเชื่อว่า สิ่งก่อสร้างนั้นต้องมีความสัมพันธ์กับดาวฤกษ์บนฟากฟ้า จุดที่น่าสังเกตของการผนวกความคิดระหว่างดาราศาสตร์ของชาวอียิปต์กับดาราศาสตร์ของชาวบาบิโลน คือในตอนที่เปอร์เซียครอบครองอียิปต์และพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็มาครอบครองอียิปต์และเปอร์เซียอีกที และนี่ก็เป็นตอนที่อียิปต์อยู่ภายใต้การปกครองเดียวกันกับชาวบาบิโลน ชาวเปอร์เซียเองก็เคยอุทิศตนให้กับวิชาโหราศาสตร์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ของอียิปต์เลย หลักฐานที่มีความเกี่ยวข้องกับอียิปต์ทั้งหมด ดูเหมือนว่าจะเขียนเป็นภาษากรีก มีความเป็นไปได้ว่า มีข้อความอยู่บางส่วนที่แปลมาจากภาษาอียิปต์โบราณ ซึ่งนับว่ามีประโยชน์ต่อชาวกรีกมาก แม้ว่าจักรพรรดิเปอร์เซียเป็นจักรพรรดิที่ประกอบไปด้วยหลายเชื้อชาติและเข้ากันได้กับคนเชื้อชาติอื่นๆ แต่ก็ไม่มีชนชาติไหน ที่สามารถเทียบเคียงกับชนชาติเปอร์เซียได้เลย ชาวเปอร์เซีย ได้ใช้โหราศาสตร์เพื่องานราชการเป็นส่วนใหญ่ แต่ชาวบาบิโลนกับชาวอียิปต์ใช้โหราศาสตร์ตามความคิดของเขาเอง และมีอยู่บางส่วนที่คล้ายคลึงกับโหราศาสตร์ของเปอร์เซียด้วย แต่เมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เข้ามาครอบครองพื้นที่ของเปอร์เซียและอียิปต์ทั้งหมด จึงทำให้วัฒนธรรมของพวกเขาเปลี่ยนไป ภายหลัง 126 ปีก่อนคริสตกาล ชาวปาเทียน ได้ลุกขึ้นมาต่อต้านพระเจ้าเซลูซิสและพวกเขา ยังกลับมายึดอาณาจักรเปอร์เซียคืนได้ ยกเว้นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย ชาวปาเทียนเป็นปรปักษ์ต่อชาวกรีกอย่างรุนแรง และการตัดการสื่อสารระหว่างส่วนกลางของชาวกรีกทางตะวันตกกับชาวบักเตรียนกรีกที่อยู่ในอัฟกานิสถานกับปากีสถานที่ยังมีอำนาจหลงเหลืออยู่ จนกระทั่งถึงช่วงทศวรรษแรกหลังคริสตกาล ชาวบักเตรียนกรีกเริ่มมีความเชื่อที่เกี่ยวกับฮินดู และภาษาของพวกเขาก็เริ่มเลือนหายไป อย่างไรก็ตามเมื่อปีคริสตศักราช 200 พวกเขาก็ยังอยู่อาศัยอย่างกลุ่มชนชั้นที่เป็นพวกพราหมณ์ ต่อมานักประวัติศาสตร์ ได้ระบุช่วงเวลาของฮินดูในทศวรรษที่ 4 กับ 5 ว่าเป็นช่วงเวลาของการบวงสรวงพระอาทิตย์ ต่อมาคริสตศาสนาจากทิศตะวันตกก็เข้ามาแทนที่การบวงสรวงพระเจ้า โซอินวิกตัส ซึ่งเป็นพระสุริยะ ที่ไม่เคยพ่ายแพ้แก่ใคร มันเป็นการบ่งบอกว่า โหราศาสตร์แบบฮินดู ได้รับอิทธิพลใหม่ๆจากพวกพราหมณ์ที่พยายามหลีกหนีจากการกลั่นแกล้งของชาวคริสเตียนทางตะวันตก ยังมีข้อสรุปของการแบ่งแยกชาวปาเทียนอีกข้อหนึ่ง ชาวเปอร์เซียเป็นนักโหราศาสตร์ที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าตลอดเวลา มีความเป็นไปได้ว่า พวกเขามีความจำเป็น ต้องพัฒนาวัฒนธรรมของตนเอง จากโหราศาสตร์ที่พวกเขาได้รับมรดกตกทอดมาจากชาวเมโสโปเตเมียกับกรีก ต่อมาในคริสตศักราช 227 พวกเขาถูกล้มล้างโดยพระเจ้าซัสซานิด ซึ่งเป็นผู้ที่กอบกู้และพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตามแขนงของเปอร์เซียนขึ้นมาใหม่ โชคไม่ดีเลยที่ชาวอาหรับเข้ามายึดครองพื้นที่แห่งนี้ไปได้ ทำให้หลักฐานทางโหราศาสตร์ในสมัยพระเจ้าซัสซานิดถูกทำลายไปจนหมดสิ้น วิชาโหราศาสตร์ภารตะ ไม่ว่าจะเป็นวีดิกหรือคามา astrology แบบทุกวันนี้ ในการสมัยก่อน ที่จะได้มีชื่อประเทศอินเดียเกิดขึ้นนั้น ดินแดนดังกล่าว เป็นของพวกชนถิ่นพื้นเมือง พวกทมิฬและพวกทราวิเดียนซึ่งนับถือบูชาเทพพวกกึ่งสัตว์เช่นช้างยักษ์ งู ต่อมาประมาณ 5,000 ปีก่อนพุทธกาล บางพวกชนชาติอารยันจากเอเชียกลาง ก็ได้บุกรุกเข้าไปครอบครองดินแดนทางเหนือของแม่น้ำสินธุในแคว้นปัญจาบ พร้อมทั้งได้นำเอาเทพเจ้าของตนเข้าไปปกครอง โดยให้บูชาเทวะพระอินทร์และได้เรียกนามประเทศขึ้นเป็นประเทศอินเดีย ในกิตยุคสมัยราชวงศ์ปุรุราชหรือมหาสมมุติราช ลำดับกษัตริย์องค์ที่ 21 คือพระเจ้าพระตะราช โอรสท้าวทศยัน และมีมเหสีนามสกุลตลา บุตรีของมหาฤาษีวิศวามิตรกับนางอัปสรนั้น ทางมหาฤาษีกันนวะ ได้รวบรวมสลุติขึ้นมา เป็นคัมภีร์ฤคเวทใช้เป็นคู่มือของพวกพราหมณ์นิกายโหรดาในสมัยของไตรดายุคต่อมานี้ ได้เริ่มมีการทำพลีกรรมมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงด้านตำแหน่งและสิทธิอำนาจของกลุ่มเทวะเดิม จากกลุ่มพระอินทร์และปรพรหม มาเป็นองค์พรหมธาดา แล้วเปลี่ยนเทพรุทละอันเป็นเทพแห่งพายุเดิมมาเป็นองค์ศิวเทพแห่งขุนเขาไกรลาศ และองค์วิษณุแห่งทะเลเกษียรสมุทร จึงได้เกิดคัมภีร์โสมเวทอันเป็นคู่มือสวดของพวกพราหมณ์นิกายอุทธาคา และคัมภีร์ยัชชุรเวทอันเป็นคู่มือทำพลีกรรมของพวกพราหมณ์นิกายอัฏฐวันยุ จึงเรียกคัมภีร์ไตรเพทและศาสนาพราหมณ์ขึ้น ในระยะต่อมา ได้มีอัฏฐพราหมณ์ได้รวบรวมสลุติอันเป็นมนต์เสกเป่าสองประเภทคือมนต์ดำสำหรับแก้เสนียดให้เปลี่ยนเป็นสวัสดิมงคล ประการหนึ่งและมนต์สำหรับนำความชั่วร้ายและภัยพิบัติไปให้ศัตรูอีกประการหนึ่ง คัมภีร์นี้เรียกว่า อัฏฐัมพเวท วิชาโหราศาสตร์ของพวกพราหมณ์นี้ ยังได้มีหลักฐานปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ในบทว่าด้วยมหาศีล วิชาโหราศาสตร์โบราณทั้งจากสมัยกลุ่มอารยันกลุ่มศาสนาพราหมณ์ และบางส่วนที่แฝงอยู่ในกลุ่มพระภิกษุผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนา คงได้ตกทอดเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิมาเป็นระยะระยะ ไม่น้อยกว่า 4-5 ครั้ง จนกระทั่งพุทธศตวรรษที่ 12 เป็นต้นมา วิชาโหราศาสตร์ดังกล่าว ก็ได้ถูกพัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นหลักวิชาที่มีเอกลักษณ์ของตนเอง โดยไม่ได้ดำเนินตามรอยของพวกพราหมณ์อินเดียอย่างเคร่งครัดอีกต่อไป หล่องรอยวิชาโหราศาสตร์ไทย นอกจากเรื่องนิทานชาตเวนเรื่องแรกแล้ว อาจจะศึกษาเพิ่มเติมได้จากตำราอื่นๆทางพระพุทธศาสนา อาทิเช่น นิทานปัญญาสชาดกของเมืองเหนือเป็นต้น และจากเอกสารประวัติศาสตร์โบราณคดี ประวัติศาสตร์คลาสสิกของโหราศาสตร์ภารตะ โหราศาสตร์ภารตะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และกล่าวได้ว่าเป็นรากฐานของโหราศาสตร์หลากหลายแขนง รวมถึงโหราศาสตร์ไทย แต่ถึงกระนั้น ไม่มีใครทราบได้แน่ชัดว่า โหราศาสตร์ภารตะ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อใด และใครเป็นผู้คิดค้นขึ้นเป็นคนแรก ตามตำนานของชาวฮินดู พระศิวะเป็นผู้สอนวิชาโหราศาสตร์ให้แก่พระชายาของพระองค์ คือพระนางปาราวตี และพระนางก็ถ่ายทอดต่อแก่พระโอรส คือพระพิฆเนศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทพแห่งวิชาโหราศาสตร์ อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่า พระพรหมเป็นผู้ถ่ายทอดวิชานี้ ให้แก่พระโอรสคือพระสุริยเทพ ซึ่งได้ถ่ายทอดต่อให้แก่บรรดาฤาษีต่างๆยังมีอีกตำนานที่ระบุว่า พระพรหม ได้สอนวิชานี้แก่พระโอรสอีกองค์หนึ่ง คือพระนราช ซึ่งท่านได้ถ่ายทอดต่อให้แก่ศิษย์ คือปราสวนาคะ ซึ่งได้สอนวิชานี้แก่ลูกศิษย์ต่อมา ก็คือ มหาฤาษีปละสาระ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งโหราศาสตร์ ในยุคอินเดียโบราณ มีคัมภีร์ในศาสตร์ด้านต่างๆไม่น้อยที่ถูกอ้างว่า รจนาโดยพระศิวะ พระสุริยะ และพระจันทรา พระนราช ปราสวนาคะ มหาฤาษีวสิฏฐะ เป็นรายชื่อที่ได้รับการระบุว่า เป็นผู้รจนาคัมภีร์โหราศาสตร์เป็นกลุ่มแรกๆในชมพูทวีปแต่คัมภีร์เหล่านั้นเขียนเป็นลักษณะคัมภีร์คำสวดทางศาสนา ซึ่งค่อนข้างสั้น ไม่มีคำอธิบายใดๆและไม่มีใครรู้ว่าเขียนมาตั้งแต่เมื่อใด แต่หลักวิชาทางโหราศาสตร์ภารตะ ที่มีการรวบรวมและถ่ายทอดอย่างเป็นระบบครั้งแรก ถือกำเนิดขึ้นราว 3,200 ปีก่อนคริสตกาลตามการคำนวณของปราชญ์อินเดีย ซึ่งเป็นยุคก่อนยุคมหาภารตะเล็กน้อย ผลงานอันเอกอุชิ้นแรกที่เกิดขึ้นเป็นอนุสาวรีย์แห่งโหราศาสตร์ภารตะ ได้แก่ พฤหัส ปละสาระ โดยมหาฤาษีปละสาระ ตามตำนานมหาฤาษีปละสาระ เป็นหลานของมหาฤาษีวสิฏฐะ และมหาฤาษีปละสาระนี้เอง ต่อมาเป็นบิดาของปราชญ์ในตำนานอันยิ่งใหญ่ของภารตะ คือมหาฤาษีเวทะวยาสะ ผู้รจนา18ปุราณคัมภีร์ อันเป็นคัมภีร์ทางศาสนาอันสำคัญยิ่งของฮินดูรวมถึงงานเขียน อันเป็นรากฐานของศาสนาฮินดู ได้แก่ มหาภารตะ ภควคีตา พรหมสูตร และอุตรมิมังสะ ความลึกซึ้งขององค์ความรู้ทางโหราศาสตร์ ของมหาฤาษีปละสาระนั้น ว่ากันว่า สุดอย่างคาด ตำนานเล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะที่ท่านลงเรือข้ามแม่น้ำท่านสังเกตเห็นดาวบนท้องฟ้าดวงหนึ่งขึ้น เปล่งประกายสว่างไสว และเป็นดาวที่ให้คุณพิเศษในดวงชะตามนุษย์ ท่านอย่างรู้ได้ทันทีว่า เด็กที่เกิดในช่วงเวลาที่ดาวนี้เปล่งประกาย จะเป็นผู้รู้ศาสตร์วิชาอันยิ่งใหญ่ ท่านจึงเล่าให้หญิงคนหนึ่งที่นั่งมาในเรือฟัง และขอหญิงคนนั้นแต่งงาน ซึ่งหญิงนั้น ยินยอม และทั้งสอง ได้ถือกำเนิดบุตรในคืนนั้น ซึ่งก็คือ มหาฤาษีเวทวยาสะนั่นเอง อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่า มหาฤาษีปละสาระ เห็นดาวที่ให้คุณวิเศษขึ้นบนท้องฟ้า ก็กล่าวกับผู้ใกล้ชิดว่า จะมีผู้มีบุญญาธิการ เป็นถึงศาสดาถือกำเนิดขึ้น ซึ่งพระเยซูก็ถือกำเนิดขึ้นในคืนนั้นเอง คัมภีร์พฤหัสปละสาระโหราศาสตร์ เป็นคัมภีร์ที่รจนา ในรูปแบบปุจฉาวิสัชนา โดยมาปราชญ์ไมตรียะ เป็นผู้ถาม และมหาฤาษีปละสาระเป็นผู้ตอบ ซึ่งเขียนเป็นโศลกสั้นๆ อธิบายหลักการของโหราศาสตร์ภารตะ ที่แม้เวลาผ่านไป 5,000 ปี ก็ยังคงเป็นรากฐานอันทรงคุณค่าของวิชาโหราศาสตร์ในปัจจุบัน ตำนานอันยิ่งใหญ่ยุคต่อมาของโหราศาสตร์ภารตะ ถือกำเนิดขึ้น ในอีกสองชั่วอายุคนต่อมา ชัยมณิสูตร โดยท่านมหาฤาษีชัยมินิ ผู้เป็นศิษย์ของมหาฤาษีเวทวยาสะ แม้นักโหราศาสตร์จะมีมติว่า ระบบโหราศาสตร์ของท่านมหาฤาษีชัยมินิ ค่อนข้างจะแตกต่าง จากระบบของมหาฤาษีปละสาระ แต่ผู้รู้ส่วนหนึ่งก็ลงความเห็นว่า ในความเป็นจริงสิ่งที่ท่านมหาฤาษีชัยมินิรจนาไว้ จำนวนมากกล่าวไว้โดยมหาฤาษีปละสาระไว้ ในพฤหัสปละสาระโหราศาสตรา แต่เป็นโศลกสั้นๆที่ไม่มีรายละเอียด และมหาฤาษีชัยมินิ ได้ขยายความโศลกเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์แบบ กลายเป็นโหราศาสตร์ระบบชัยมินิ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง การกะของเรือนและดาว ซึ่งเดิมมหาฤาษีชัยมินิ กำหนดไว้7กาลกะ แต่ในโหราศาสตร์ยุคต่อมาเพิ่มเป็น8การกะ หลังจากยุคของท่านมหาฤาษีชัยมินิ ก็เกิดช่องว่างแห่งพัฒนาการของโหราศาสตร์ภารตะ อย่างน้อย ก็ในการรับรู้ของคนในยุคปัจจุบัน หลังจากยุคมหาฤาษีชัยมินิ กว่าจะมีผลงานอันเอกอุของโหราศาสตร์ภารตะกำเนิดขึ้น ก็กว่าอีก5 เซนจูรี่ ผลงานชิ้นโบแดงที่ถือกำเนิดขึ้น คือ คัมภีร์พฤหัสชาดก โดยมหาฤาษีวราหะมิหิลา ซึ่งเป็นโหราจารย์ผู้มีชื่อเสียงในราชสำนัก ของวิกรมดิษยมหาราชา มหาฤาษีวราหะมิหิลา ยังเป็นนักดาราศาสตร์ และนักคณิตศาสตร์ยุคโบราณ ผู้เกรียงไกร ซึ่งได้กล่าวถึงเรื่องของอายะนางสะ ซึ่งระบุว่า มีค่าเท่ากับ 50.32 ลิปดาเป็นครั้งแรก ในผลงานของท่านหลักโหราศาสตร์ของมหาฤาษีวราหามิหิลา หรือพฤหัสชาดก เป็นรากฐานอันสำคัญของโหราศาสตร์ภารตะในยุคปัจจุบัน และยังได้ต่อยอดไปยังโหราศาสตร์สาขาอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชีย รวมถึงโหราศาสตร์ไทย นอกจากนี้ บุตรชายของมหาฤาษีคือท่านปริทุยสาสะ ยังได้รจนาผลงานชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งของโหราศาสตร์ คือ โหราศาละ ซึ่งบางส่วนเป็นการขยายความและอธิบายรายละเอียดในพฤหัสชาดก ที่บิดาของท่าน รจนาไว้เป็นโศลกสั้นๆ ผลงานทางโหราศาสตร์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งในยุคต่อมา คืออุตรการมฤต ของปาดกาลิธาต ซึ่งอยู่ในยุคราชวงศ์วิกรมดิษยะ อุตรการมฤตได้อธิบายเคล็ดทางโหราศาสตร์เฉพาะทางอันหลากหลาย พร้อมทั้งมีการยกตัวอย่างดวงชะตามาอธิบายความ ต่อมา ในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเข้าครอบครองอินเดีย วิชาโหราศาสตร์ภารตะ ก็ได้รับอิทธิพลของโหราศาสตร์ตะวันตกเข้ามาเป็นส่วนผสมโดยปราชญ์ยวะเนศวร ซึ่งเป็นโหราจารย์ ในสำนักของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ได้รจนาคัมภีร์ ยวนะชาดก และจากจุดนี้ ทำให้โหราศาสตร์ตะวันตกบางส่วน อ้างว่า โหราศาสตร์ภารตะ หรือโหราศาสตร์ฮินดูนั้น ตกทอดมาจากโหราศาสตร์กรีก หลังจากนั้น ก็มีงานเขียนทางโหราศาสตร์ชิ้นสำคัญออกมาอีกเป็นจำนวนมาก ผลงานที่เรียกได้ว่าเป็นอนุสรณ์แห่งโหราศาสตร์ภารตะ เช่น สลาวลี โดยกัลยาณวรามะ แห่งแคว้นแคชเมียร์ ได้รจนาผลงานชิ้นสำคัญ คือ คำวิจารณ์พฤหัสชาดก และพฤหัสสังหิตา ของมหาฤาษีวราหมิหิลา ต่อมายังมีผลงานทางโหราศาสตร์ โดยปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของภารตะออกมาอีกจำนวนมาก ในจำนวนนี้ มหูรตะจินดามณีโดยรามเทวกายะ เป็นผลงานชิ้นเอก ที่ว่าด้วยเรื่องฤกษ์ยามของโหราศาสตร์ภารตะ จึงได้ทำการรวบรวมหลักวิชาทางโหราศาสตร์ภารตะ มีความครบถ้วน ทั้งภาคฟ้าและภาคคน ผลงานชิ้นสำคัญดังกล่าวข้างต้น ล้วนแต่มีรากฐาน จากระบบปรสาระและวราหมิหิลาเป็นส่วนใหญ่ แต่โหราศาสตร์ภารตะ ยังแตกแขนงไปหลากหลายตามแต่ละภูมิภาค โหราศาสตร์ประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมทางอินเดียใต้ ซึ่งมีรากฐานมาจาก คัมภีร์รจนา โดยมหาฤาษีภิกขุ เรียกว่า นาดีชโยติสายะ นอกจากนี้ โหราศาสตร์อินเดียในปัจจุบัน ยังพัฒนาโดยการผสมผสานหลักโหราศาสตร์จากเปอร์เซีย หรืออาหรับ เข้ามาประยุกต์ ซึ่งทำให้มีการทำนายอย่างทะมัดทะแมงขึ้น เช่น เรื่องการใช้โค้งสุริยาตคำนวณดาวอายุจร หรือหลักโหราศาสตร์ที่เรียกว่า solar return เป็นต้น ซึ่งหลังจากนั้น โหราศาสตร์ภารตะ ก็ได้รับการพัฒนา และทำการพิสูจน์ในแง่มุมต่างๆอย่างหลากหลายและต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ตำนานโหราศาสตร์ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ